ชุมชนนางัว สถาบันอันรักมั่น มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานการศึกษา ขอต้อนรับทุกท่านสู่ประตูแห่งรั้วเขียวแดง โรงเรียนชุมชนนางัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 8 บ้านนางัว ตำบลนางัว อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 356 คน มีห้องเรียนจำนวน 17 ห้องเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 28 คน บริหารงานโดย นายเตรียมศักดิ์ อินอุเทน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนนางัว และนายสมใจพิมพา รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนนางัว มีข้าราชการครูจำนวน 18 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูจิตอาสา 1 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนชุมชนนางัวได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนประถมศึกษายอดเยี่ยมขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2564 โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 ประจำปี 2564 จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวระนาดทุ้ม ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงใหญ่ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวฆ้องวงเล็ก ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวจะเข้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 และรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง ระดับชั้นป.1 ถึงป.6
ชุมชนนางัวสถาบันอันรักมัน มุ่งสร้างสรรค์ผลงานการศึกษา เตรียมความรู้คู่ความดีมีวิชา มีปัญญาเสมือนเครื่องประดับแห่งตน